เรามาตามข่าวสารการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ตอนนี้มีรายงานบอกว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ตอนนี้ใกล้เข้าเทคโอเวอร์แมนยูแล้วนะครับ ใกล้เข้าวินโอ้โห มาตามกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Times นะครับ บอกว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ตอนนี้ใกล้ประสบความสำเร็จเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่า หกพัน ล้านปอนด์แพงเป็นสถิติโลกนะครับ โดยที่ตระกูลเกลเซอร์ครับจะยังคงถือหุ้นในสโมสรนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยแรตคลิฟฟ์แล้วก็ชิคจัสซิมเนี่ยคือ สอง ตัวเต็งที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนะครับ โดยกระบวนการนี้กินเวลานานไปถึง ห้า เดือนแล้ว ได้มีการยื่นประมูลถึง สาม รอบ รายงานล่าสุดจาก The Times นะครับอ้างอิงจากแหล่งข่าวใกล้ชิดการทำข้อตกลงครับเปิดเผยว่าเกลเซอร์แล้วก็เรนกรุ๊ปเนี่ยพร้อมเข้าสู่การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายกับแรตคลิฟฟ์แล้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าแรตคลิฟฟ์ครับสถานการณ์เป็นต่อฝั่งกาตาร์ที่นำโดยชิคจัสซิมนะครับกับข้อเสนอที่อาจจะมีสูงถึง หกพัน ล้านปอนด์ก็เป็นได้ ซึ่งกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จก็คือว่าแรตคลิฟฟ์เนี่ยยินดีให้โจเอลและก็อัฟรามเกลเซอร์ถือหุ้นสโมสรต่อไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่คาดว่าสัดส่วนหุ้นนี้จะถูกเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ซื้อคืนในอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับ ดีกว่าฝั่งกาตาร์ครับที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์แต่มีรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดจากฝั่งกาตาร์ครับยังเชื่อว่าพวกชิคจัสซิมเนี่ยยังอยู่ในเกมและอาจจะต้องตอบโต้ด้วยข้อเสนอใหม่ที่ดีขึ้นในช่วงโค้งสุดท้าย ทั้งนี้ครับเรนกรุ๊ปแล้วก็กาตาร์เนี่ยมีการติดต่อกันน้อยมากนับตั้งแต่มีการยื่นประมูลครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนที่แล้ว โดยตอนนี้หลายฝ่ายเข้าใจกันว่าข้อเสนอของแรตคลิฟเนี่ยโดนใจพี่น้องตระกูลเกลเซอร์มากกว่านะครับการตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังไม่ได้ข้อสรุปนะและไม่ได้เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับก็คือว่ามีข่าวประมาณนี้ที่บอกว่าตอนนี้ทาง แรตคลิฟ นะครับใกล้เข้าวินเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรประมาณนั้นครับและจะให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยังถือหุ้นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วในอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้า แรตคลิฟ ค่อยไปซื้อหุ้นเหล่านั้นกลับมาอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับอยากได้ชิคจัสซิมหรือว่าอยากได้เซอร์จิมแรตคลิฟก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ กลุ่มทุนไหนที่คุณว่าคู่ควรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่ากัน